จังหวัดตากปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดตากออกตรวจกิจการและกิจกรรมที่ได้รับการผ่อนคลายในระยะที่สามค่ะ
ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองตาก นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดตรวจ ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดตาก ออกตรวจกิจการกิจกรรมที่ได้รับการผ่อนคลายในระยะที่สาม โดยบูรณาการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหาร สาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสถานประกอบการร้านค้าตลาดหรือกิจการและกิจกรรมที่ได้รับการผ่อนคลายเพื่อแนะนำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดและแนะนำผู้ประกอบการในการลงทะเบียนเข้าร่วม แพลตฟอร์มไทยชนะ รณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมประเมินการปฏิบัติของผู้ประกอบการและขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่กำหนดอย่างเคร่งครัดรวมทั้งติดตามกำกับดูแลสถานประกอบการร้านค้าตลาดหรือกิจการกิจกรรมในพื้นที่เพื่อประเมินผ่านระบบแอปผู้พิทักษ์ชัยชนะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ชุดตรวจศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดตากจะมีการออกตรวจเป็นระยะหากพบว่าสถานที่ใดไม่มีการปฏิบัติตามหรือปล่อยปละละเลยทางจังหวัดจะดำเนินการสั่งปิดสถานที่นั้นทันที